สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ ก็อยู่กับเพนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการตื่นเช้าเล่าหุ้นนะคะ รายการนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ตลาดหุ้นนะคะ ตลาด SET Index และก็ รวมไปถึงหุ้นรายตัวนะคะ ที่เป็นหุ้นไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาด SET Index กันก่อนเนาะ ก่อนที่จะตลาดเปิดเช้าวันจันทร์ของวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเซตกันเลยเนาะ สำหรับ SET นะคะ ในมุมมองตอนนี้นะคะ เขาก็ที่เราได้ทำ trend line ไว้เนาะ ราคาเนี่ยก็มีการลงมาเนาะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เอาริบบิ้นออกนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีการทดสอบถึงหลายครั้งเลยนะคะ ตรงนี้เส้น trend line ตรงนี้นะคะ ถือว่ามีนัยสำคัญนะคะ เขาทดสอบถึง ห้า ครั้ง และครั้งที่หกเนี่ยได้มีการทะลุ breakout ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการย่อพักตัวหนึ่งแท่งนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ปิดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เป็นเลขที่บอกว่าสวยเลยนะคะ เป็นเลขที่แบบ หนึ่งห้าห้าห้า เลยนะคะ ตองห้าเลยเนาะ ล่าสุดนะคะ ตามเทคนิคเนี่ย ราคาเนี่ย ราคาของ SET เนี่ยได้มีการเบรกทะลุขึ้นไปเนาะ ส่วนโซนแนวรับนะคะ ตรงนี้พินจะใช้ตัว Dynamic Shift เข้ามาเป็นการดูแนวรับแนวต้านในระยะสั้นนะคะ ประกอบ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นะคะ แถบด้านขวามือเนี่ย เขาจะมีอยู่สามสีนะคะ ตอนแรกนะ สี สีแรกก็คือเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองก็คือสภาวะปกติ สีม่วงเนี่ยเขาจะบ่งบ่งบอกถึงความที่บอกว่าเป็น oversold นะคะ แล้วก็จะมีที่บอกว่าเป็นสีแดงนะคะ เป็นตัว overbought นะคะ ก็คือราคาที่แบบมีคนซื้อมากเกินไปนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นสีแดงๆ เป็นการเตือนว่ามีคนซื้อมากเกินไปจะ overbought แล้วนะคะ แต่ oversold เนี่ยจะเป็นสีม่วงก็คือมีคนขายมากเกินไปนะคะ แล้วก็สีเหลืองเป็นสภาวะปกติเนาะ อ่า เดี๋ยวเป็นขอดูผู้ชมทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube กันนิดนึงนะคะ สวัสดีพี่ทางทาง Facebook แล้วก็ YouTube ทุกท่านนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะให้เพนเนี่ยช่วยดูหุ้นตัวไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาไว้ก่อนได้เนาะ สำหรับตัว SET เนาะก็มีการถือว่าเบรกแล้วนะคะ ก็เป็นไปตามทิศทางที่เราเคยวิเคราะห์ไว้เนาะว่าเขาจะขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า แบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ แต่ต่อไปนะคะก็ต้องมาติดตามดูว่าเขาจะมีการพักทดสอบตรงเส้น trend line ลงมาไหม หรือว่าจะกลับตัวขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเป็นการ break trend line เนี่ยก็จะเกิดได้สองกรณีอาจจะถึงสามกรณีก็ได้ อาจจะเบรกแล้ว sideway ต่อก็ได้ ก็เป็นไปได้นะ sideway แล้ววิ่งเลยก็ได้ หรือว่า sideway แล้วกลับลงมาเหมือนเดิมแบบ false นะคะ ก็คือเบรกไปแล้วแต่ก็ยืนไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะ มีสามกรณีด้วยกันเนาะส่วนแนวรับนะคะมันก็จะให้แท่งเทียนตัวนี้นะคะ ที่บ่งบอกเป็นแท่งเทียนเขียวกินแท่งแดงในแท่งเทียนตรงนี้นะคะ เขียวกินแดงแท่งนี้นะคะ แสดงถึง มีแรงซื้อนะคะแท่งเทียนผมบอกว่ามีแรงซื้อกลับนะคะก็ถือว่าเอาเป็นในส่วนของแนวรับนะคะตีกรอบไว้นะคะในแท่งนี้ก็ไม่ควรที่จะหลุดโซนโซนกรอบนี้เนาะสำหรับตัว SET นะคะส่วนเงินทุนเรามาดูกันบ้างนะคะเขามีเงินทุนไหลเข้ามาสามวันนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเงินทุนเนี่ยเขาก็จะเป็นการที่เอ่อเป็นการ support นะคะเป็นเงินทุนเข้ามา support อีกด้วยนะคะแถมยังมีสัญญาณเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการที่ราคาทำ low ใช่ไหมคะทำ new low และก็เงินทุนเนี่ยก็มีการขัดแย้งกันก็คือยกขึ้นเนาะอันนี้ก็แสดงถึงสัญญาณ bullish divergence นะคะมีหลายอย่างนะคะที่มา confirm กันมีเงินทุนมีการ break out มีสัญญาณ bullish divergence นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ SET ก็น่าติดตามมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางทีนะคะ SET อาจจะยังไม่ได้บอกแนวโน้มทิศทางอย่างชัดเจนนะคะแต่ก็มีหุ้นหลายตัวนะคะที่กลับเข้ามาเขาแบบวิ่งก่อนตลาดแบบนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหุ้นตัวไหนบ้างนะที่มีการแบบขึ้นก่อนขึ้นก่อนตลาดนะหรือว่ามีแนวโน้มเราต้องมาดูว่าเขามีแนวโน้มจะเป็นยังไงเนาะหรือว่าเราถืออยู่นะคะถืออยู่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเป็นขอดูคอมเมนต์ที่ Facebook นิดนึงนะคะอ่ามีขอหุ้นกันเข้ามามีหุ้น True Delta นะคะลานนาแล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งนะคะ เอ็ม อี เอ เอ็น นะคะแล้วก็หุ้น K เนาะโอเคเดี๋ยวเพนขอดูหุ้นตัวนี้นิดหนึ่งนะคะก็คือ เค ที บี เค ที บี เนี่ยก็สำหรับตัวนี้เนาะเห็นไหมคะถ้าเราเอาง่ายๆเลยนะคะริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นแดงในจุดนี้ริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นแดงก็ง่ายๆนะคะก็ซื้อซื้อแล้วก็กล้าถือไหมนะคะกล้าถือไหมถ้าถือได้โอกาสที่เราจะบวกมานะกี่วันนะสามสิบหกวัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่ามันเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนมากกว่าการฝากธนาคารอย่างน้อยนะอย่างน้อยๆนะคะถ้าเราเลือกหุ้นถูกตัวแล้วนะคะก็สิ่งต่อไปก็คือวินัยในการอดทนถือหรือเปล่านะคะมีวินัยไหมหุ้นเขามีขึ้นมีพักนะคะถ้าหากว่าใครมีหุ้นตัวนี้อยู่เนาะก็ยินดีด้วยเนาะรายใหญ่ก็เข้ามา support นะคะยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นพี่นักลงทุนขอเข้ากันเข้ามาดีกว่าเนาะสำหรับตัวแรกเป็นหุ้นทูนะคะหุ้นทู ที อาร์ หุ้นทูนะคะ พี่ต้องพิมพ์ว่า T T R U E นะคะ หุ้นทู สำหรับหุ้นทูนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นริบบิ้นเขียวอยู่เนาะ แนวโน้มระยะกลางนะคะ แนวโน้มระยะกลางเนี่ยเป็นริบบิ้นเขียวนะคะ แต่ถ้าเรามองดีๆนะคะ แท่งเทียนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ทะลุนะคะ พยายามดันนะคะ มีแรงซื้อกลับนะคะ พยายามที่จะดันเขา มาทะลุริบบิ้นเขียวที่เป็นแนวต้านตรงนี้นะคะ ในจุดนี้นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ Dynamic Shift เนี่ยเป็นเป็นชอบมากนะ เป็นขอเอามาดูประกอบนะคะ ก็คือเป็นตัว ตรงนี้นะคะ บอกเป็นการบอกว่าเป็นสีม่วงตรงนี้เป็น Oversold นะคะ เป็นจุดที่มีแรงขายมากเกินไปแล้วนะคะ ส่วนถัดมาเป็นแท่งเหลืองให้เราตีกรอบไว้ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับแนวรับนะคะ ซึ่งแนวรับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นกรอบที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าแท่งเทียนตัวนี้แท่งเหลืองตรงนี้เป็นแท่งที่ เขียวกินแดง ถือว่า ค่อนข้างเป็นแรงซื้อเป็นแท่งเขียวที่ใหญ่นะคะ แท่งเขียวที่ใหญ่ก็คือ บวกมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ แต่ว่าในในตรงนี้นะคะ ในกราฟตรงนี้เขาเป็นแท่งเขียวที่ มีแบบใหญ่นะคะ ส่วนเรามาดูส่วนประกอบนิดนึงก็คือคนติดดอยเขายังมีอยู่ ให้เราอ่านว่าถ้าคนติดดอยยังมีอยู่เขาอาจจะติดอยู่ข้างบนเนี่ย เวลาราคาขึ้นไปหาเขาเนี่ย ถึงเขาเนี่ยเขาก็อยากจะขาย มันก็อาจจะทำให้มีต้านนะคะ เนี่ย มีต้านนะคะ โซนแถวๆนี้นะคะ ส่วนเงินทุนระยะสั้นมีการไหลเข้านะคะ เราต้องมองว่า เราเป็นคนรับความเสี่ยงได้ไหมนะคะ ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้อาจจะติดตามรอ ให้เขาริบบิ้นเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีก่อน เดี๋ยวเป็นขอดู สัญญาณระยะสั้นนิดนึง สำหรับสัญญาณระยะสั้นนะคะ วงกลมแดง อันนี้จะเป็นคลาส advance ดีกว่านะคะ เราไม่พูดถึงในในไลฟ์สดนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะปิด เราจะเอาไว้ให้สมาชิกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรลับนะคะ ในการที่เราจะซื้อแถวๆนี้เนาะ <laughs> ถ้าพี่สมาชิกก็คือวันวันเสาร์ที่แล้วนะคะ พินได้สอนคลาสนี้ไปแล้วนะคะ ลองไปติดตามดูใน Homily Link นะคะ เป็นคลาสย้อนหลังเนาะ สำหรับแนวโน้มให้ดูแนวโน้มระยะกลาง ถ้า เป็นคน safe safe นะคะ ก็อยากให้แนวโน้มเนี่ยริบบิ้นเขาเปลี่ยนสี คนติดดอยลดน้อยลง โอกาสก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับหุ้นทู มาติดตามกันดูเนาะ ถัดมาก็จะเป็นหุ้นเดลต้า เดลต้า เดลต้าระยะสั้นนะคะ ก็เริ่มมีการพักตัวเนาะ หลังจากที่มีการขึ้นมาเนิ่นนานนะคะ ขึ้นมาสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะมีการพักตัวเข้ามาใกล้ๆริบบิ้นแล้วนะคะ ริบบิ้นแดงเนี่ยเขาจะเป็นแนวรับนะคะ แนวรับให้ริบบิ้นแดงเป็นแนวรับนะคะ รายใหญ่มีนะคะ เกิน ยี่สิบห้า เงินทุนไหลออกระยะสั้นเล็กน้อยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เราก็เคยบอกว่า อ่า เราเคยดูว่าเป็นในช่วงนี้นะคะ เราให้ไฮเดิมเลยนะคะ ที่เขาก่อนที่เขาจะเทลงมาเนี่ยเป็นแนวต้าน นะคะ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีคนติดอยู่แล้วก็เทลงมานะคะ ก่อนที่เขาจะเทลงมาตรงนี้นะคะ เมื่อเวลาเวลาราคาใกล้ถึงโซนแนวต้านนี้เราก็ต้องมาติดตามดูนะคะ ว่าเขาจะเบรกยืนได้ไหมนะคะ เขาจะผ่านไปได้ไหมนะคะสำหรับตัวเดลต้าระยะสั้นมีการพักตัวนะคะ ไปกันต่อนะคะสำหรับหุ้นลานนา ลานนานะคะ อ่าลานนา เราก็ย่อกราฟก่อนนะคะ ย่อกราฟ อันนี้ดูภาพใหญ่ก่อนนะคะ เราก็จะเห็นจุดที่มีความสำคัญก็คือโซนนี้นะคะ ซึ่งขึ้นมาทดสอบนะคะ สองครั้งนะคะ ชนแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้นะคะ แล้วก็ในมุมมองตรงนี้เราก็มองว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะคะ เพราะราคาเคยขึ้นมาทดสอบแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทะลุผ่านไปได้นะคะ ในกรอบใหญ่ๆนะคะ มองกรอบใหญ่ก่อนนะคะ และตรงนี้ข้างล่างนะคะ ก็หาจุดที่เขาสัมผัสกันนะคะ ไส้เทียนหรือว่าบอดี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้มีการสัมผัสกันถึงหลายรอบนะคะ มีฉลับลงนิดนึงแต่ว่าก็ดึงกลับได้ ตรงนี้ก็สัมผัส ตรงนี้ก็สัมผัสนะคะ มองไปว่าเป็นการไซด์เวย์ในกรอบใหญ่นะคะ ในกรอบนี้นะคะ โซนบริเวณ ยี่สิบ ถึง สิบสาม นะคะ ตาม ตามเทคนิคไปเลยนะคะ เป็นการไซด์เวย์อยู่นะคะ สำหรับรายใหญ่ตอนนี้นะคะ ก็ยังมีเพิ่งมีเข้ามานิดนึงนะคะ ถ้าใครจะหาจังหวะเข้านะคะ ก็ต้องดูว่าถ้าหากว่าใกล้ๆถึงต้านเนี่ย ก็ต้องมา มาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะผ่านได้ไหมนะ เพราะว่ามีการทดสอบถึงสองรอบอ่า สองรอบ รอบนี้ก็พยายามยังไม่ ยังไม่ถึงเลยก็พักลงไปก่อนนะคะ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ มองว่าเป็นการไซด์เวย์นะคะ ไปกันต่อนะคะ สำหรับหุ้น เอ็ม อี เอ เอ็น นะคะ M E A N ตัวนี้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ริบบิ้นสีเขียวแล้วนะคะ เปลี่ยนสีเราจะพูดถึงแนวโน้มระยะกลางเนาะ ริบบิ้นเขียวเราไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัวนะคะ ตอนนี้การเด้งขึ้นตรงนี้เขาอาจจะเป็นแค่การจังหวะเขา rebound เท่านั้น เห็นไหมคะ ครั้งแรกที่เขา rebound ขึ้นไป และสุดท้ายเขาชนริบบิ้นเขียว ขอบริบบิ้นเขียวตรงนี้เนาะ ริบบิ้นเขียวทำหน้าที่เป็นแนวต้าน เขาก็ลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ สัญญาณตรงนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีรายใหญ่ มีแต่คนติดดอยด้วยนะคะ แล้วก็เงินทุนระยะสั้นเท่านั้นนะ ที่ไหลเข้า ส่วนกราฟ week นะคะ ก็หลุดริบบิ้นแดงแบบนี้ก็ทรงไม่สวยนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นการ มันเสียทรงนะคะ ไม่ค่อยดีนะ สำหรับตัวนี้ยังมองว่า เอ่อ เป็นแนวโน้มระยะกลางเนี่ยเป็นขาลงอยู่นะคะ ยังไม่มีสัญญาณในระยะสั้นหรือว่าสัญญาณซื้อเนาะ ไปกันต่อเลยสำหรับหุ้น เพนขอดู เอ็น แคป แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี แล้วก็หุ้น K นะคะ ของพี่ เราก็กลับมาหุ้น K เนาะ เอ็น แคป ก่อนนะคะ ไอ้ เอ็น แคป เราได้เคยได้ทำการบ้านไว้นะคะ เห็นไหมคะ เอ็น แคป มีการยกโลนะคะ ยกโล ยกไฮขึ้นไปแล้วนะคะ ล่าสุดนี้จุดต่ำโล ตรงนี้โลนะคะ ได้มีการยกขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมองว่าเป็นเส้นในกลายก็ได้นะคะ ในกลายตรงนี้ และก็มีการที่ทะลุนะคะ pull back ด้วยนะคะคือตัวนี้ต้องเอาไปทำการบ้านนะคะ <laughs> เพราะว่ามีการยกโลนะคะ ตามเทคนิคเวลาหุ้นที่เขาจะกลับตัวเนี่ย เขาจะมีการยกโลยกไฮนะคะ ไฮทำไฮนะคะ รายใหญ่เข้ามานะคะ support ด้วยนะคะ แล้วก็เงินทุนตอนนี้ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราต้องมองจากเทคนิคเนี่ย อืม ถือว่าเป็น เป็นโอกาสนะคะ เราเอาดู Dynamic Shift นะคะ ทุน เห็นไหมคะ ถ้าแท่งยาวๆตรงโซนเนี่ย เขาจะบ่งบอกถึงว่าคนที่มีทุนนะคะ หมายถึงทุนที่เขาซื้อขายตรงนั้นน่ะจะเยอะนะคะ ทุนคนที่เขาซื้อขายกันเยอะๆเนี่ย จะอยู่บริเวณที่เป็นแท่ง Dynamic Shift ยาวๆนะคะ แต่ถ้าทุน ถ้าเราเอาเมาส์มาวางนี้ ทุนมาอยู่ข้างบนนะคะ กองกองกันอยู่ข้างบนเนี่ย เขาจะเรียกว่าเป็นต้านนะคะ เขาจะเป็นต้าน แต่ว่าอันนี้เขาอยู่ข้างล่าง เขาก็จะเป็น เป็นรับนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตามเทคนิคเนี่ย มีการยกโลนะคะ ซึ่งเป็นการ เอาเนาะเส้น neckline ตรงนี้มีการ pull back นะคะ ประกอบด้วยมีรายใหญ่นะคะนี่ก็ต้องมา ติดตามกันดูนะสำหรับตัวนี้นะคะ ถัดมาเป็น เอส พี อาร์ ซี เอส พี อาร์ ซี นะ ข้อแรกนะคะหนึ่งเราต้องดูสำหรับนิสัยหุ้นเขานะคะ ดูจากประวัติเขานะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นการขึ้นอยู่นะ แต่ขึ้นเป็นรอบๆไม่ได้เยอะนะคะ ขึ้นเป็นรอบสั้นๆยึกยักยึกยักนะคะ ยึกยักยึกยัก นะคะ เราต้องดูว่าเรารับ นิสัยเขาได้ไหมนะคะสำหรับสภาพคล่องก็ดูจากแท่งเทียนอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ น้อยนิดนึงนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นริบบิ้นเขียวนะคะ อาจจะเป็นแค่การ rebound เท่านั้นนะคะรายใหญ่ไม่มีนะคะ มีแต่คนติดดอยนะคะ เราสามารถดูได้อย่างชัดเจนเลยว่าในช่วงที่เขาไม่มี สีแดงตรงนี้นะคะ ถ้ามีสีแดงเนี่ยราคาโอกาสที่จะขึ้นยาวๆต่อเนื่องมันก็จะมีเยอะกว่า แต่ว่าถ้ามีนิดเดียวเห็นไหมคะไม่เกิน ยี่สิบห้า ตรงโซนนี้ขึ้นได้นะคะ ขึ้นได้นิดเดียวนะคะ และตอนนี้ ล่าสุดนะคะ เป็นริบบิ้นเขียวมีแต่คนติดดอยนะคะ โอกาสที่ หุ้นที่เขาจะขึ้น มันก็มันก็โอกาสจะน้อยนะคะ ก็จะน้อยนิดนึง ต้องติดตามดูให้รายใหญ่เข้ามา support นะคะ ส่วนภาพใหญ่ของตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นสีเขียว ภาพใหญ่ยังมองว่าเป็นขาลงนะคะ การเด้งขึ้นตรงนี้มองว่าเป็นแค่การ rebound เท่านั้นนะคะ สำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะคะ ถัดมาเป็นหุ้น K นะคะ เป็นหุ้น K แล้วก็เป็น K เนาะ หุ้น K อันนี้เป็นตัวสำหรับกราฟ week นะคะ ภาพใหญ่เลยนะคะ เราต้องดูแนวโน้มใหญ่ก่อนนะคะ ถ้าเราจะเล่นเนาะ เห็นไหมคะ ภาพใหญ่เป็นริบบิ้นสีเขียว แนวโน้มขาลง เราต้องหาหุ้นที่เป็นภาพใหญ่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้นะคะ โอกาสทำกำไรก็จะสูงกว่านะคะ สูงกว่าเราไปเล่นทางภาพใหญ่เป็นริบบิ้นเขียว เห็นไหมคะ ภาพใหญ่ในอดีตเป็นริบบิ้นเขียวเขาก็ลงยาวนะนะคะ ดังนั้นแล้ว ต้องเวลาเล่นหุ้นนะคะ เราต้อง ดูเทรนหลัก เทรนหลักเทรนใหญ่ก่อนนะคะ ก็เหมือนเราเราจะเดินทางแบบนี้นะคะ เราเราจะไปขับสวนเลนเขา โอกาสที่เราจะเกิด อุบัติเหตุมันก็มีสูงนะคะ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องขับไปเลนให้มันถูกต้องนะคะ ไปทางเดียวกันกับ ภาพใหญ่หรือว่าเลนใหญ่เขานะ ไม่สวนทางนะคะ ไม่สวนทาง ระยะสั้นนะคะ ดูให้นะคะ เป็นขาลงนะคะ ยังเป็นขาลง เราตี ตัว trend line ลงมา แล้วก็นิสัยหุ้นก็อาจจะมีความผันผวนนิดนึงนะคะ มีการสวิงระหว่างวันนะคะ ทิ้งไส้ยาวๆนะคะ ทิ้งไส้ยาวนี้ก็เป็นขาลงอยู่นะคะ แล้วก็ระยะสั้นตรงนี้กราฟ day มีแต่คนปิดดอยนะคะ ยังไม่มีสีแดงเลยนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเพนจะไปดูว่ามีใครที่คอมเมนต์เข้ามาทาง YouTube หรือเปล่านะคะ นี้ไม่มีเนาะ โอเคนะ นี้ดูให้ทุกคนแล้วนะคะ โอเค ตลาดก็เปิดแล้วนะ ทุกคนน่าจะไปติดตามตลาดกันแล้วนะคะ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะคะ เพนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการของเรานะคะ ก็อยากให้มาติดตามกันนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของทางบริษัทนะ เพนก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ จะเป็นวันพุธนะคะ แล้วพบกันอีกครั้งในวันพุธนะคะ เวลา เก้าโมงสี่สิบนาทีนะคะ อาจจะไม่ค่อยตรง สี่สิบ นาทีนะคะ มารอได้เลย ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ทาง YouTube ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ เพนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวัน ในวัน ในวันพุธนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ